ครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในข้อที่สองแล้วนะครับ ข้อที่สองหมายความว่ายังไง ข้อที่สองโจทย์เขาบอกว่า ผลลัพธ์ในข้อใดน้อยที่สุด มันก็มีห้ามันก็มีอยู่ห้าช้อยใช่ไหมครับ แสดงว่าในการที่เราจะหาคำตอบเนี่ย เราต้อง หาคำตอบออกมา หาผลลัพธ์ออกมาทุกช้อยเลยนะครับ ถึงจะได้คำตอบ ซึ่งในข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไร ที่เหมือนกันในทุกข้อครับ นั่นก็คือเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะครับ อ่าเรามาลองทำโจทย์ข้อแรก ในการทำช้อยข้อนี้นะครับ ข้อแรกหรือในทุกๆข้อเลยเนี่ย เราต้องทำในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่งมาดูกันข้อแรกเลยนะครับ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์อยู่สองลบสี่ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ ลบสองนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ไว้เหมือนเดิม ส่วนเครื่องหมายลบแล้วก็ยังจะเอามานะครับ ที่อยู่ค่านอกเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะครับ อ่าต่อมาดูนั้นนะครับ เวลาที่เราถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าตัวเลขข้างในจะเป็นลบหรือว่าจะเป็นบวก ถอดออกมายังไงก็ต้องเป็นค่าบวกเสมอนะครับ ซึ่งถอดออกมาก็เป็นสองแต่ ข้อนี้นะครับมีเครื่องหมายลบอยู่นอกเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ ฉะนั้น ผลลัพธ์ในช้อยข้อที่หนึ่งก็จะเป็นลบสองนั่นเอง ได้แล้วครับข้อหนึ่งต่อมามาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองเนี่ย เราต้องถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาก่อนทั้งสองตัวเลขเลยนะครับ ก็คือสองถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาเป็นลบสองเพราะว่ามีลบอยู่ข้างหน้านะครับมีมีมีลบอยู่ข้างหน้า ส่วน ลบสี่ เราถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเป็นสี่นั่นเอง แล้วลบสองบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือสองครับ อ่าแสดงว่าช้อยข้อที่สองของเราเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นสองนะครับอ่า อย่ารอช้านะครับ มาดูข้อที่สามกันเลย เราทำกันในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ก่อนนะครับลบห้าบวกหก ได้เท่ากับหนึ่งนั่นเอง หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์เอาค่าลบมาด้วยอย่าทิ้งเขานะครับนี่ แล้วก็ต่อไปก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็คือถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมา ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แต่เครื่องหมายลบเราก็ยังเอามาใส่ไปเหมือนเดิม แสดงว่าช้อยข้อที่สามผลลัพธ์คือลบหนึ่งนั่นเอง ต่อมานะครับ ข้อที่สี่แล้ว ถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาก่อนนะครับ ในทั้งสองตัวเลขเลยลบหกถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาเป็นอะไร ก็คือหกนะครับ เครื่องหมายลบคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาห้าถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาก็เป็นห้าเหมือนเดิมนะครับอ่าเราได้แล้วนะครับ เราได้แล้วเราได้แล้ว ตอนนี้ได้มาเป็นหกลบห้านะครับ ซึ่งหกลบห้าได้เท่าไหร่ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาเป็นช้อยข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ช้อยข้อสุดท้ายเนี่ย ก็เหมือนเดิมกับข้อที่มันผ่านมานะครับ ก็คือทำในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ก่อนคำนวณในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ก่อนอ่ะเรามาดูกันลบหกบวกห้า ลบหกบวกห้านะครับ ก็คำตอบก็คือลบหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ ในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ เครื่องหมายลบเราก็เอาลงมาไว้เหมือนเดิม ลบหนึ่งถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมาจะเป็นหนึ่งแน่นอน แต่ก็ยังมีเครื่องหมายลบที่อยู่ข้างนอกค่าสมบูรณ์ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์เหมือนกัน แสดงว่าช้อยข้อห้าก็คือคำตอบก็จะเป็นลบหนึ่งนั่นเองอ่าเรารู้แล้วว่า ในทั้งห้าช้อยนี้เนี่ยมีมีผลลัพธ์เป็นอะไรบ้าง ซึ่งเรามาดูกันนะครับ ช้อยข้อที่หนึ่งมีผลลัพธ์เป็นลบสอง ข้อสองมีผลลัพธ์เป็นสอง สามมีลบหนึ่ง สี่ก็เป็นหนึ่ง และห้าก็เป็นลบหนึ่งนะครับ ซึ่ง และตัวเลขอะไรล่ะครับที่น้อยที่สุด ก็แทบจะไม่ต้องคิดเลยนะครับ ข้อนี้ คำตอบก็ต้องเป็นผลลัพธ์ลบสองอยู่แล้วแน่นอนเลยนะครับ แสดงว่า ช้อยข้อนี้นะครับ ช้อยข้อที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง ก็คือ นี่นะครับ ช้อยข้อที่หนึ่งเดี๋ยวไฮไลท์ให้นะครับ อ่า นี่ไฮไลท์ให้เลยนะครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับ ในการที่จะทำโจทย์ในลักษณะอย่างนี้ เราต้องหาผลลัพธ์ออกมาในทุก choice ก่อน แล้วเราก็ดูว่าเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เนี่ย เราต้องถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ออกมา แล้วมันจะเป็นบวกเสมอ แล้วก็อย่าลืมตัวข้างหน้าว่ามันมีเครื่องหมายลบหรือเปล่านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะได้ความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ